สิบปีแห่งความประทับใจกับหลากหลายเรื่องราวความรักของเขาและเธอ
สวัสดีครับ ชื่อยุรนันท์ใจเยือกเย็นนะครับ ชื่อเล่นชื่อบนครับ เป็นพี่คนโตจากพี่น้องสามคนครับ ในวัยเด็กชั้นประถมผมเรียนจบที่โรงเรียนพไทยวิทยาครับ หลังจากนั้นก็มาเรียนต่อที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ที่นี่ผมได้มาเจอเพื่อนๆ ได้เล่นดนตรีกับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นผมได้มาเรียนต่อปริญญาตรีที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ เอกสาขาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ หลังจากเรียนจบด้วยความชอบด้านคอมพิวเตอร์ ผมได้มาเรียนต่อปริญญาโทที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศครับ หลังจากเรียนจบผมได้ทำงานทันทีที่บริษัท Sony d v o i c e ประเทศไทยจำกัดในตำแหน่งวิศวกรครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนงานมาทำที่บริษัทซิลิคอนคราฟประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันครับ ปัจจุบันผมทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ฝ่ายสัญญาซื้อขายไฟฟ้าในตำแหน่งวิศวกรระดับ ห้า ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกมลพัฒน์โพทอง ชื่อเล่นชื่ออ้อนค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยา สองห้าสองเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีค่ะ เป็นพี่สาวคนโต ตอนเด็กๆชอบขี่จักรยานรอบหมู่บ้านนะคะ เป็นหัวหน้าแก๊งจักรยาน แต่พอโตขึ้นชอบออกกำลังกาย ชอบเล่นโยคะ ต่อยมวย การศึกษานะคะ จบระดับอนุบาลถึงประถมที่โรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์ จากนั้นก็มาต่อมัธยมที่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย แล้วก็ต่อปริญญาตรีที่สาขาวิชาภาษาไทยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ พอเรียนจบปริญญาตรีก็ต่อปริญญาโทที่คณะครุศาสตร์ สาขาการสอนภาษาไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ไปต่อปริญญาเอกที่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาหลักสูตรและการสอนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ประวัติการทำงานนะคะ เริ่มต้นชีวิตการเป็นอาจารย์ เริ่มแรกเลยที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์ประจำที่สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษที่วิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือค่ะ
ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อจะอยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบ เมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนาน กับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน
เจอกันครั้งแรกเหรอคะ เจอกันตอนไปเข้าค่ายของมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ได้ทำกิจกรรมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ก็เป็นเหมือนละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นด่าน
อืม
เป็น เป็นเป็นฐานอ่าเป็นฐานใช่
เป็นฐานเข้าฐาน
เข้าฐาน ตอนแรกก็ยังไม่เจอกัน เหมือนเป็น เป็น เขาให้เข้ากลุ่มเป็นกลมๆเนาะ แล้วก็เหมือนวน
อ่า
ได้วนมา ได้มาอยู่ ได้ทำกิจกรรมแล้วได้มาอยู่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย เออ
ครับ
ตอนแรกก็เจอก็ ตอนแรกนึกว่าพี่บลเป็นน้อง เพราะว่าเป็นผู้ชายแบบผอมๆแห้งๆ ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย นึกว่าเป็นรุ่นน้อง อ้าว ที่ไหนได้เป็นรุ่นพี่ค่ะ
เจออ้อนครั้งแรกก็เหมือนแบบ กะโปโลนิดนึง หัวฟูฟู น้องนี่ทำไมดูหัวฟูฟูแบบ <laughs> ตอนนั้น ตอนนั้นเรียกว่าแบบเป็นเหมือนพี่น้องกันมากกว่า
เออเป็นแบบพี่น้อง
ตอนที่เข้าทำงานที่กฟผ.ได้ คือตอนนั้นก็จะลุ้นกันมากเลย คือ คือเขาก็พยายามช่วยเรา เขาก็จะแบบ เฮ้ย ต้องไปสอบโทอีกนะก็
ไปส่งสอบข้อเขียน ไปส่งสอบสัมภาษณ์
คืออย่างไปอย่างกับแม่ คนอื่นเขาพาผู้ปกครองไป เราก็บอกเขาว่าไม่ต้องไป
<laughs> เราก็แบบตามไปแบบเฮ้ยจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขา
แล้วแบบตอนที่ประกาศผลว่าเฮ้ยได้อะไรอย่างเงี้ย อืม
เออเรา เราก็เหมือนเราก็พอรู้ผลทางโทรศัพท์ว่า เออ เราได้นะเขาก็ดีใจมากเลย
อืม
เราก็ดีใจแล้วก็
อืม
โอ้ย เราก็ ถือว่าประทับใจมากเหตุการณ์นั้น
ก็ตอน ตอนไม่สบายตอนเป็นไข้เลือดออก อ่า พี่บนก็คอยดูแลต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณ เจ็ดแปด วันเลยอย่างเงี้ย เออ พี่บนก็มานอนเฝ้าแล้วก็ต้องไปทำงาน แล้วก็ต้องมาดูแลเราอีกอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เรื่องที่เป็นทุกข์เราจะไม่พูด
อืม
ก็จะเหมือนกับว่าเราอยากให้เขารู้แต่เรื่องดีๆ จริงเราก็เหนื่อยมากเขาเราทำงานเช้า
อืม
แล้วก็ถึงตอนเย็นปุ๊บเราก็รีบมาหาเขาที่โรงพยาบาล เราต้องไปเก็บเสื้อผ้า ไปเก็บเสื้อผ้ามาเตรียม อ่า มาเฝ้าเขากลางคืน มันเราก็ต้องตื่นกลางคืนเราก็ต้องตื่น
อืม
ตื่นมาดูแลเขา อย่างนั้นเขาจะเข้าห้องน้ำเขาจะเลือดออก
อืม
เขาจะอะไร เราก็ต้องมาดูแล พอตอนเช้าเราก็ต้องขับรถกลับไปห้อง ไปอาบน้ำ แปรงฟัน เปลี่ยนเสื้อผ้า ไปทำงาน ทำอย่างนี้อยู่ อาทิตย์หนึ่ง
อืม ใช่พี่บนก็ดูแล
ครับ ก็ดูแลเขาอืม
ใช่ก็คอยดูแลทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ อืม พี่บนเป็นอะไรในคนคนเดียวกัน คือเป็นพี่ชาย เป็นแฟน อ่า เป็นเพื่อน แล้วก็เป็นพ่อ <chuckles> ก็คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาใจใส่เรา ก็มีความสุขดีค่ะ อืม ก็เหมือนเขาก็เป็น เป็นทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คือชอบที่เขาเป็น เป็นคนใจเย็น ชอบที่ เอ่อ เวลาอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ มันก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ย
โอ้โฮ วาเลนไทน์ต้องมีดอกไม้ ต้องมีช็อกโกแลตนะ อย่างเงี้ย ไม่ แค่ไปกินข้าวก็จบ เพราะครั้งแรกเลย ปีแรกที่รู้จักกันใหม่นะวาเลนไทน์ ซื้อกางเกงยีนให้พี่บน พี่บนซื้อนาฬิกาให้ หลังจากนั้นไม่มีอีกเลย เออ เราก็จะเหมือนให้ทุกๆวันน่ะ มันเป็นเหมือน เหมือนวันของเราทุกวันน่ะ เราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกๆวัน ก็การให้อภัยกับความเข้าใจก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่ทำให้ ให้เราแบบว่าคบกันมาถึง ถึง ถึงสิบปี
ออนก็จะแบบเออเออเบอร์เบอร์ตลอดเวลาลืมโน่นลืมนี่ทำมึนมากตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็จะมองเขาเป็นเรื่องตลก ซึ่งมองเป็นข้อดีอาจจะเป็นข้อดีของเขาก็ได้ที่แบบทำให้ทุกวันมันทำให้เรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสก็จะมีหลายเรื่องที่ชอบเซอร์ไพรส์อย่างเช่นเหมือนกับว่าเอ้ยวันนี้ไปเที่ยวกันเดี๋ยวขับรถไปเลยแต่ความจริงเราจองโรงแรมไว้แล้วเราทำโน่นทำนี่ไปแล้วเขาก็จะถามตลอดทางเลยเฮ้ยแล้วจะมีที่พักเหรอแล้วแล้วมันจะพักได้เหรอ
อา อา <chuckles>
แล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมเราก็แกล้งเบอร์เบอร์ไปว่าเอ้ยมันก็คงได้อยู่มั้งไปถึงเราก็ไปเช็คอินได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม การกระทำที่เขาทำให้เรา โดยที่บางทีเขาไม่ได้พูด อย่างเงี้ย
เวลาสิบปีที่ผ่านมามันก็พิสูจน์ได้ว่าเราอยู่ด้วยกันได้ก็ตกลงกันเลยว่าเราก็ได้เวลาแล้วเนาะว่าเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ก็จะแต่งงานกันก็คงได้เวลาที่เหมาะสมละแล้วก็ตกลงแต่งงานกันครับ
อืม
ตั้งแต่เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่เรื่อยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียว
เธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ แต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ เธออยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวว่าอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ